ไม่รู้เลย โอเคมันก็เล่นอยู่มั้งมันก็ตึงๆอ่ะแก๊งตึงๆอ่ะแก๊งเขาตึงแก๊งเรา ใครอยากดูแก๊งกากๆก็มาดูผมนะครับใครอยากดูแก๊งตึงๆก็ไปดู แอล เค นะครับ
ไอเร็วแถวมึงเตียง เร็ว
ครับพี่
น้องคาร่านี่มันถูกใจกูจริงๆเลยว่ะเรื่องการตามคนเนี่ย เมียใครวะ ฮะ มันมีความเป็นไอ้นี่ดีนะเนี่ยมันตามคงตามคนเนี่ยมันดีดีนะเนี่ย <coughs> น้องคาร่านี่มึงว่ามึงว่าไงวะคนดูวะ ฮะ มึงว่าไงคนเนี้ย กูว่าโอเคอยู่นะนิสัยใจคออ่ะเหมาะจะมาทำบัญชี ได้อยู่
ไอ้ยะไอ้ยะมาตั้งตี้กับกูเนี่ยยะมายืนแถวกู
พี่หยองพี่หยองพี่หยอง ไม่ครับ ถ้าแบบ ถ้าสามสี่ทุ่มแล้วหิวทำไงพี่
ไอ้อ๋องมึงยืนให้ครบดี
หลังพี่โบ๊ทอ่ะหลังพี่โบ๊ทอ่ะ
มันคนละชั้นเรียนไงพี่มันคนละชั้นเรียน
ใน TikTok เห็นติ่ง แอล เค บอกพี่ช็อปชอบอวยแก๊งตัวเอง เหมือนแก๊งไอบอลเลย ผลงานมีให้เห็น ผลงานมีให้เห็น เนาะ ผลงานมีให้เห็น แล้วใครบ้างล่ะที่ไม่อวยครอบครัวไม่อวยแก๊งตัวเองอะ มึงมีญาติมีพี่น้องมีพ่อแม่มึงมึงชมพ่อคนอื่นว่าคนนั้นเก่งหาเงินให้มึงแดกงี้เหรอ มึงก็ต้องชมพ่อมึงปะ ไอ้สถุน มันไม่มีใครหรอกที่จะไปอวยคนที่อื่นอ่ะไอ้เหี้ยเขาก็อวยครอบครัวตัวเองกันทั้งนั้นน่ะ
สวัสดีครับ ได้ยินหนูไหม
ครับสวัสดีครับว่าไง
หนูมาหาพี่หวังค่ะ
หนูมาหาพี่หวังหวังไหนครับ
หวังปี้ค่ะ
หวังปี้
ใช่ค่ะใช่
มาหาทำไมมีธุระอะไรอ่ะ
เอาข้าวมาให้อะค่ะ
อ๋อเอาข้าวมาให้เราชื่ออะไร
หนูชื่อโมจิครับ
โมจิแก๊งอะไร
แก๊งเลมอนเฮนเลดี้ค่ะ
ไม่รู้จักไอ้หวังได้ไง
คือพ่อหนู
อ๋อเป็นพ่อ
ไม่ไม่คือพ่อหนู
อ๋อ
เออ
ยังพูดไม่จบ
พ่อหนูให้ความรู้จักกับพี่หวังให้เลี้ยงดูครับ
พ่อหนูให้รู้จักกับพี่หวังฝากให้พี่หวังเลี้ยงดู
ให้หนูเลี้ยงดูพี่หวัง
ให้หนูเลี้ยงดูพี่หวังพ่อหนูชื่ออะไร
พ่อหนูชื่อแปะบองครับ
ไอ้แป๊ะ
ใช่
อ๋อ ก็คือให้ดูแลหวังพูดง่ายๆก็คือเหมือนไอ้ไอ้แป๊ะเนี่ยจะส่งไอ้โมจิเนี่ยให้ไอ้หวังปี้
<laughs>
ถูกไหม
ไม่ใช่ ไม่ได้หวังปี้
เอ้า ก็ไอ้แป๊ะไงแป๊ะพ่อเราใช่ไหมอ่าจากที่ฟังไทำลายก็คือไอ้แป๊ะเนี่ยจะส่งโมจิให้ไอ้หวังปี้ถูกไหม พี่อ่านความคิด
อะไรเหรอ
อ่ะไม่พี่อ่านความคิดออกไงหมายถึงว่าน้องเขามาหาหวังใช่ไหมพี่ก็รู้เลยว่าไอ้แป๊ะเนี่ยมันเป็นพ่อที่ดีมันจะส่งลูกตัวเองเนี่ยให้ไอ้หวังปี้เออ
ว่า
ก็คิดดูดิ
ไม่ ไม่ได้หวังปี้ค่ะ
ไม่ก็ถูกแล้วก็ส่งให้ไอ้หวังปี้เนี่ยเออส่งลูกสาวให้ไอ้หวังปี้เนี่ยเห็นไหมแล้วพี่พูดผิดตรงไหน อ่ะน้องโมจิไหนบอกพี่ดิ ก็หวังปี้ก็ชื่อหวังปี้เราคิดลึกทำไมอ่ะเราคิดลึกทำไมอ่ะเราวางความคิดตรงนั้นก่อน
ใช่
ไอ้แป๊ะเนี่ยส่งลูกสาวให้ไอ้หวังปี้เออก็ถูกไหมไอ้หวังปี้เด็กกับน้องพี่
เออ ใช่ โทค่ะโท
เออ
ครับใช่ค่ะใช่
อ่าสรุปก็คือพูดสิ แป๊ะส่งอะไรแป๊ะส่งหนูให้ใคร
ให้พี่หวังปี้
ไม่ได้ยิน
คือป๊าป๊าแป๊ะส่งให้พี่หวังปี้ค่ะ
เชิญน้อง
เอาเอาเข้ามาให้
เอาข้าวมาให้
ครับ
ดีนะไม่เป็นถุงยางไอ้เหี้ย
ก่อนนั้นก่อนนั้นนี้คุยอะไรกันเหรอครับเมื่อกี้ผมมาไม่ทันอะ พี่ผมคุยอะไรด้วยอะ
ดีแล้วไม่เป็นถุงยางนะไอ้เหี้ยถ้าเป็นถุงยางแล้วมึงบันเทิง
หวัง ว่าป๊าป๊าให้ดูแลพี่หวัง บอกว่า ป๊าป๊า
อ๋อ โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ข้าวแล้วก็
คุณนะขอบคุณมากนะครับสำหรับของข้าว
ครับเจอกันครับอันนี้คุณก็ไม่ได้มีเรื่องกับใครแล้วเหรอ หรือว่า
หวังปีเอ้ย
ครับขอบคุณมากครับดูแลกันเองด้วยครับ
นะ
หวังหวังน้องหวัง
ครับครับครับพี่
เวลาเวลาคุยกับสาวอะอย่าจับกระเจียว เอามือจับไม้ไม่ใช่จับกระเจียวเวลาคุยกับสาวอะเสียงดูเหมือนไม่ได้จับไม้นั่นน่ะ
อืม ไปแล้วครับ
<coughs> ไปไหนอะ
กลัวรถไหล
ไม่น่ะไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อไม่รู้ไม่มีที่ไปเหรอ
น่าจะไปหาป๊าป๊าแหละ
อ๋อไปหาป้าป้าด้วยไอ้แป๊ะน่ะนะมันเป็นพ่อคนนะนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คิดยังไงกันไปกับไอ้ไอ้แป๊ะอะเราอะ
ก็ฮะ
คิดยังไงไปกับไปกับไอ้ไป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 กับไอ้แป๊ะเราอะไปเป็นลูกมันอะคิดยังไงไปเกิดเป็นลูกมัน
วันนั้นน่าจะเป็นหมออะค่ะแล้วเขามากวนตีนหน้าโรงพยาบาลก็เลยกลายเป็นพ่อ
อ๋อตอนแรกมันหวังจะเคลมเราฟังเนี่ย พี่เนี่ยเป็นหมอดูมาก่อน
ไม่แต่มัมมี่แต่
พูดปุ๊ ว่าแม่ดูเนี่ยอ้วก็รู้เลยไอ้แป๊ะเนี่ยหวังจะไอ้แป๊ะเนี่ยหวังจะเคลมเรามาก่อนละมันก็มันก็มันก็หยอดไว้ก่อนมันเอาเป็นลูกไว้ก่อนไงวันไหนมันอกหักกับเมียมันอ่ะมันจะมาหาเรา
แต่มัม แต่ แต่หนูก็เรียก
อืมดูก็รู้
หนูเรียกมัมมี่บาวว่ามัมมี่นะคะ
อ่าแล้วยังไง ไอ้แป๊ะน่ะมันโหมันร้ายกว่าที่เราคิดเยอะ
ขอรักกันดีนะคะ
พี่เนี่ยพี่เนี่ยเป็นเพื่อนมันมากี่ปีรู้จักนิสัยมันดี อืม ถามพี่นี่
แต่หนูเห็นเขาก็รักกันดีนะคะ โอ้
รักกันดีแล้ววันไหนมันทะเลาะกันอ่ะอย่าไปอยู่ใกล้มันละกันบางทีอ่ะคนเป็นพ่ออ่ะ ที่ไม่ใช่กำเนิดในสายเลือดเดียวกันอ่ะ อืมนั่นแหละ มันก็ไม่สนหรอกว่าใครเป็นลูกอ่ะ
ก็จริงนะพี่ก็จริง
อะ แต่บ้าของไม่น่า ค่ะ
อ่ะงั้นถ้าถ้าไว้ใจมันงั้นพี่ขอเป็นพ่อด้วยได้ไหมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่เป็นพ่อด้วยได้ไหมถ้าไม่น่าทำเดี๋ยวพี่จะดูแลลูกอย่างดีเลยมาเป็นมาเป็นลูกพี่นี่มาไหนเรียกพ่อสิ
อ่ะ ได้เหรอคะ
เออเนี่ยได้สิอ่ะเราลองเรียกดูเดี๋ยวพ่อจะดูแลหนูเองมา มามา
หนูต้องเรียกว่าอะไร
ไหนไหนเรียกพ่อช็อปสิ
แต่แต่ของผมนี่ไม่ไม่ไม่อยากเป็นพ่อนะครับ
พ่อ ฮะ
อยากเป็นอะไรครับ
อ๋อไม่ไม่ครับพี่ผมแค่บอกไว้ก่อนผมไม่อยากเป็นพ่อเฉย
อ๋อ
เนี่ยไหนลองเรียกพ่อช็อปสิเราไว้ใจไหมเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะดูแลอย่างดีเลยมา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 นี่มา
ดูแลยังไงบ้างคะ
โอ้ขัดสีชวีวันน่ะ
ได้เลยเหรอ
ขัดสีขัดสีชวีวัน
ขาดอะไรนะคะ ขาดสีใช่ไหม
ขัด ขัดสีชวีวัน
<laughs>
ขัดสีชวีวัน ขัดสีชวีขัดขัดสีสวีทุย
ต้องพูดต้องพูดชัดๆเลยนะพี่คำเนี่ย
เออเอาเป็นว่าพูดเล่นไปละ just kidding
อ๋อครับ สู้ๆครับ
ไปหวังบ้าน้อง ดูแลเมียดีๆด้วย
อ่ะไม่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 ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับ
พี่ดูแล้วเมียเองโง่โง่ไงไม่รู้อ่ะ เมียเองดูโง่โง่อะหวังดูหลอกง่ายอ่ะ เหมือนเมียพิริยะเลยใช่ไหมพิริยะ
ฮะครับพี่
มันโสดแล้วพี่ชอบมันโสดแล้วมันไม่มีเมียแล้ว
อ๋อไม่มันโสดแล้วเหรอไหนมันบอกมันไม่โสดอ๋อไอพิริยะมันเจ็บฝังใจ
โดนทิ้ง โอ้โหโอ้โหดูดิ
เขาทิ้งมันไปกับใครล่ะไอเฮียนั่นหลอกกว่าแน่เลยอะรวยกว่าด้วยดิ
โอ้โห โอ้เจ็บ
ย้ายเลยพี่อายะไปไปขึ้นฟอร์ดยะไปเอา
อย่างนี้แหละไอเฮีย คำพูดบางบอลลอยมาแต่ไกลไอ้ยะเอ้ยไอ้จน
โอ้โห ผมยังเจ็บใจอยู่เลยเนี่ยพี่
เออเดี๋ยวค่อยปรับทุกข์กัน เดี๋ยวกูจะเป็นหมอดามให้
ใครไม่อะไรใครไม่สอนอะไรใครไม่สอน
หอยแก่ๆก็มีไอ้ยะเอ้ยเยอะแยะ ไปสนใจอะไรเด็กน้อยอ่ะ
เองได้ละ กูกูตึงแล้วไม่ต้องมีใครมาสอน
ความรักวัยเด็กอะมันก็เป็นกันทุกคนแหละ ใครไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
ไม่กูไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนี่เฮีย
ใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผ
ฮัลโหลพี่ช็อป
มว่า
ตอนนี้ขาดสามหมีดำจาขอบดีลีท
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้จายดิส
จาขอบเน็ตเน่าพี่
ไอ้จายไอ้ดิสไอ้จายดิสนี่ตัวแบบตัวไอ้นี่กูเลยเนี่ย จากับดิสนี่ตัวแบกไฟกูเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ทำไงอะไอ้เหี้ยจาไอ้ดิสไม่อยู่
อย่าอย่าไปแซะอย่าไปแซะเขาขนาดไอคิวชนปั๊มเลยอ่ะ อุ้ยประตูรถกู
เอาไงดีวะไอเฮียไม่มีจา ไม่มีเอดีทไอเฮียดีทเนี่ยตัวสำคัญทีมที่ขาดไม่ได้เลย MKK ขาดเอดีทไม่ได้เว้ยตอนเนี้ยกูบอกให้ ของแท้ไอดีทอะขาดไม่ได้เลยจริง
ไม่เหลือหรอกเชื่อดิไม่เหลือหรอก
ๆมันเป็นคนที่กูรู้สึกกูขาดมันไม่ได้เลยตอนเนี้ย
กูโดนหกรอบ คือมันรวมกันไม่ได้อะมันรวมเป็นรวมไม่ได้อะมันดักเราเลย คือแบบกูแป๊บๆกูกูโดนโผล่มาพาวอีกแล้วเจอกันอะจะเอ๋
เขาวอหรือยัง
เข้านานแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
ระวัง
มุ่งสุภาราบเสียงผู้จากลูกเจ้าเมืองเรื่องลือชมทั้งเจ็ดธิดา งามดังนางฟ้าแข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยหัวเมืองคิดไปแล้วฉันเป็นเรื่องน่าขัน ชะเออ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  แต่ แล้วดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สม
คิดลึกและไอ้หน้าส้นตีน มึงรู้จัก CHOPPER ฉายาเจ้าพ่อคอนเทนต์ไหม ไม่อยากให้คิดมาก อย่ากลัวพี่ยังมีบางวาคนที่คิวฝันว่าเก่งอยู่ ไอ้บางวาอยู่ไหนวะ มาหากูดิ
ไปเผา
พี่ชอบเรียกใครนะพี่
เรียกไอ้บางวา
บังบังอยู่ไหนบัง
ไอ้บางวาไม่เก่งใช่ไหมในสายตาพวกมึงอะ ไม่เป็นไร ทำไมคนถึงอคติกับมึงเยอะจังวะ
ผม ผมเองก็ไม่รู้ด้วยอาจจะว่าผมเล่นกับเบอร์เช่มาหรือเปล่าพี่มีปัญหาเบอร์เช่มาเยอะ
ขับบอกประกอบใหม่อะปึ๊บปะ
มึงมึงรู้สึกยังไงกับคนที่เขาบอกว่ามึงไม่เก่ง แบบกากทุกอาวุธอะไรเงี้ย
ไอ้ไอ้ฟูดมึงเชื่อกูไหมมันมันเหิน TikTok
อืม
สักรอบนึง
ผมว่าผมก็พอเล่นไหวนะพี่
เหินประมาณสิบกว่ารอบ
ประชาชนเราสอบตั้งแต่เมื่อวานไม่มีใครมาสอบเลยพี่
ผมก็พยายามฝึกตัวเองบ่อย
เขาดึงสอบอยู่ไม่เห็นหรอ เขาบอกแบบนี้ เขาบอกว่ามีคนดึงสอบอยู่ มันดึงที่ไหนล่ะเธอเอ้ยมันปิดหูกันไปหมดแล้วน่ะ
มันมีช่วงดึงสอบแล้วมันก็มีช่วงพัก
อ๋อมีดึงมีพักใช่ไหมโอเค ก็รออ่ะถ้ามึงอยากเล่น เอส ดี มึงก็ต้องรออ่ะ
มาละกูมาละกูมาละไอคิวรถได้ไหมคิวกูมาละ
เอาเอ้ย
คิวรถรถรถ
เจสเตอร์สองอยู่ไหนอ่ะออกมาให้มันดิ
ให้ใบไปแล้ว
ตอนนี้ประกาศเริ่ม
กาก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 จริงมึงเป็นติ่งเวอร์ซาเช่หรือติ่ง MKK ไอคนที่พิมพ์ว่ากากอ่ะ มึงก็ต้องบอกก่อนว่ามึงเป็นติ่งใครไอเชี่ยเดือดว่ะคอมเมนต์อ่ะ
อ่ะขึ้นมาจ้าไปได้ไปกับกูนี่เดี๋ยวกูไปอย่าลงบวก
ฮัลโหลเอาถุงห่อเข้าถ่ายรถ
ไอ้ไบมีรถใช้เปล่า
มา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 
แปะให้พี่จ่า
ไม่มีครับพี่อ๋อง
อ๋อไม่มีครับพี่
ถ้าไฟแรกเราจะ
มึงอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองบอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ นะ เหมือนนะไอไอยะมือไม้ไอแบบโหดๆอ่ะกูเห็นไปเดินตามตูดบอสคิวอ่ะกูดูแล้วแบบ
เทพราชาลิงนะพี่พี่ดู
ไม่กูดูแล้วแบบโอ้โหไอเหี้ยแบบมันน่าจะเก่งจริงว่ะไอเหี้ยถึงขั้นไอยะเดินตามอ่ะไอเหี้ยมึงคิดดูดิไม่มีใครเอากับหัวหน้าเผ่าเลยเหรอวะ
ไม่ใครไหวกับบอสคิวแล้วพี่หนึ่งหนึ่งอ่ะ
ไอ้ยะ
เออบอสคิวมันเอาจริง
วันหนึ่งหนึ่งเอง
ไม่มีใครเอาเลยจริงเหรอเนี่ยไม่มีใครเอาเลยเหรอเนี่ยบรรทัดเนี่ยได้ทุกตัวเนี่ยมันบอกเนี่ย
โอ้หวานกันหมดเลยอ่ะโอ้โหดูดิยี่สิบ
อ่ะกูเองก็ได้มา
มาแล้ว
นี่ มาเปิดแทงเลย
พี่ดูข้อความที่ผมส่งให้พี่ก่อนพี่มันคือเทพพี่ดูข้อความที่ผมส่งให้พี่ก่อน
หัวกูแข็งอย่างกับยินผา
ดูตรงนี้แหละ
ไอคิวโดนไอคิวโดนยังไงคิวก็โดน
เต็มหัว
ไม่เข่งได้
ไม่มีเต็มอ่ะไม่มีตาย
ตัวมันอะ
ไม่ไม่ไม่โดนแบนก็ดีเท่าไหร่ละไอ้เหี้ยไม่โดนแบนก็ดีเท่าไหร่แล้วนะ
รออะไรอ่ะ
อุ้ย
ไหวไหม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเมมมึงเต็มยังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ขนาดนั้นอะ
ไอ้เหี้ย
อย่างวันนั้นเลยน้องท่าเดียวกับที่น้องโดนแล้วบอกไม่มั่วไม่มั่ว
เอามันมั่วจริงเนี่ย
มั่วนะ
ตีไปเรื่อยนะเออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยขออีกรอบหนึ่งถ้าแพ้กูยอมรับ
อ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
บูชาเลยพี่ชอบบูชาเลยไหม
ไอ้เหี้ยถ้าแพ้กูยอมรับเลย
พี่มันไม่เสมอหรือเปล่าตรงเนี้ย
ตีผิดตีผิด
อืม
เรียกตัวเด้งนะอุ้ยไม่ตายปุ๊บ นี่เขาเรียกแข็งจริงพี่มันต้องโกย
เหี้ย
บอสคิวดูเองมา
เขาเรียกว่ารีเฟกเทพเจ้าพี่เอ้ยเอ้ยโบ๊ทโบ๊ทอย่าอย่าอย่า
ไอ้สัตว์
แบบเขาเรียกว่าตัวแข็งแบบเซี่ยววิงไงพี่สวนเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้ PIRIYA ยังเดินตาม
แล้วตอนนี้ผมมา
พี่รู้ไหมมันเป็นเทพผมพี่ดูข้อความที่ผมส่งให้พี่ก่อนมันเป็นเทพพี่ดูข้อความที่ผมส่งให้พี่ก่อน
มาเด่นมาเด่นมา
ใส่วงไฟพี่ตีไฟว่ะพี่
บอกแล้วผมเป็นซุปเปอร์ไซย่าพี่เคยเห็นไหมล่ะพี่
ตัวพี่
อ่ะไหนไหนไหนดูดิอ่ะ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 ใคร
มามามาระดับ
ไปครับพี่นี่ตันไหมครับอยากขับตันครับพี่
โอ้ไอควายกูว่าละกูฟอร์มตกนี่เองไอ้เหี้ยเจอไอ้โบ๊ทกูดีไก่ ไม่ไหวไอ้โบ๊ทกูไอ้เหี้ยไอ้โบ๊ทกูดีควายที่พระเจ้าพ่อมึงเล่นอย่างควายเล่นอย่างโง่
ตีตัวแตกตีตัวแตก
โดนหัวครับ
ตีตัวแตก
ด่าด้วยโบ๊ทตายนะ
ตีตัวแตกว่าสั้น
มันยังไม่ไหวกับผมเลยพี่
ไอ้โบ๊ทมันบอกมึงอัดตัว
ดูมานี่ดิ
เฮ้ย
โอ้ยอันนี้โดนหัวนะอันนี้โดนหัวนะอันนี้โดนหัวนะ อันนี้ไม่ได้อัดตัวนะ เฮ้ยไม่มีใครเอากับมันเลยเหรอไอ้บางวามึงมีไม้ไหมนี่ได้เวลาพิสูจน์แล้วไอ้บางวา
ได้
ปะกูเอง
สองวินไปบางวา
พี่บางโชว์
ไอ้คนได้รู้
เอ้ยบางวามาแล้วสองวินไป
บางไปแล้วบาง
ได้เวลาพิสูจน์ตัวเองละ
ดูพี่กูนี่
เตะหน่อย
ไอ้เน็ตเน็ตว่าไงนี่
อันนี้บางวาพี่ว่าแทงผมป่ะพี่ว่าแทงผม
อะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวกูรับกูมาแทงแทงอะไร
ถ้าบางวันฉันนะกูเลิกกินหมูเลย
เฮ้ย
อุ้ยเข้าหัวตาย
เฮ้ย
โอแข่งจ้า
โอแข่งจริงไหมนะ
ไม่เอา
เอ้า
ไอ้เหี้ยมากินหมูต่อเว้ย
มันจะทักแค่ไหนวะไอ้มามามา
ไอ้เฮ้ยไอ้ไอ้บางวาไว้ไว้ไว้หลังสุดไอ้บางวามันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยเอาไอ้ยะดิกูอยากเห็นไอ้ยะอย่าอ่อยนะไอ้ยะ
พี่ก็เก่งดีนะแต่วงไฟพี่โคตรฟรีอ่ะ
พี่พี่โดนผมเดี๋ยวโดนผมนั่นอ่ะ
อ่าเออเออเอาเออเออเอาเอา
ไอคิวตบบ่นนิดเทพนะ หลอกแล้วเว้ย นี่มาแรงหนึ่งสตาร์คเลียว
เฮียตีตีหลังหลังแบบไม่ละตัวไม่ตัวไม่ตันเลยอ่ะไอ้เฮียดูเลย
พี่กลัวยาบูกลัวยาบูมาลอตีจะไหวยาดิโดยยาดิยัดดิยัดดิตายตายดิพี่ตายตายชิด
นี่ไงโดนดิ
วันนี้ไม่มันมีดมันมีดพิษไงมันเสียจังหวะเล่นเปล่ามีมีดธรรมเอยมีไม้ธรรมดาเปล่า
ไม่มีเลยพี่
โดนลุงไก่โดนลุงไก่
เฮียโดนลุงไก่เอ็กทูเฮีย
ตะกี้หัวนะตะกี้หัวนะแก้ไหม
ครับครับอ่าไม้ไม้ไม้ที่ต้องปั๊มยาตลอดมามาหายามาเดี๋ยวพี่เอาจริงมามาน้อง
อันนี้เขาประกาศเริ่มรีบไปยัง
ตามคนได้จังหวะแน่นอนรอรอคน
เฮ้ยลำลำอะไรอ่ะลำอะไรอ่ะ
กระจอกก็คือกระจอกไอ้เหี้ย
คิวโดนเกียน
ไอ้สัตว์กระจอกก็คือกระจอกไอ้เหี้ยจบนะ
คิวโดนเกียนคิวโดนเกียน
โดนหลอกลวง
กูโดนเกียนกูโดนเกียน
ข้าพเจ้าโดนหลอกลวงข้าพเจ้าโดนหลอกลวงใช่ข้าพเจ้าด้วย
สุดท้ายก็สู้ไอ้ PIRIYA ไม่ได้เหี้ย มันไม่ไหว Piriya หรอก แต่กูเนี่ยไม่ไหวกับใครเลยตอนเนี้ยไอ้เฮ้ยเอ้ย เมื่อไหร่กูจะกลับมาโหดวะ ตอนเนี้ยที่ยังเหลือได้ยังเหลืออยู่อย่างเดียวก็คือหมัดเปล่าอ่ะที่ยังพอติดตัวกูอ่ะที่เหลือก็ไม่หมาไม่แดกแล้วไอ้เหี้ยทั้งมีดทั้งไม้
พี่มีน่าจะไปฉลองป้ายแดงนี่เห็นปืนลงตอรี่
ใคร เป็นไรอ่ะ
เป็นทักหาลุงไก่เบล
มันไปไหนไอ้หมีอะ
ฉลองน่าจะฉลองพี่ซื้อรถ
รถอะไรวะ
รถใหม่ป้ายแดง
ด้วยดิยาพาไปใส่หน่อย
ไม่อะไรตีลุงไก่ผมไม่รับคนเข้านะ
ถอยถอยรถมาใหม่
เฮ้ยไปไปยาพา
โหไม่ไปเหรอโห
โหไม่ไปเหรอ
โหมึงไม่ไปฉลองกับเขาด้วยเหรอโห
อะไรนะ
ไม่ไปฉลองกับเขาด้วยเหรอ
ฉลองเกี่ยวที่ไอ้กู
เอาก็เห็นมึงไปกับเขาอะ
เห็นละเห็นละ
ไอ้ต้มบุดดาอ้วน
ไอ้ทีม
เออคือเอาง่ายๆคือเราขาดหนึ่งแน่นอนแล้วถูกไหม
ใช่พี่
ใช่พี่
สาม
แต่ไม่ดูมานานมันน่าจะมาดึกๆทีพี่
อ่ะโอเคงั้นมาชุมนุมเรื่องแผนเมื่อวานผิดพลาดอะไรกันตรงไหนไหนลองช่วยกันแจ้งดิ เอาอะไรยังไงวันนี้จะเล่นกันยังไงไหนหารือกันดิ
ไม่พลาดหนึ่งก็คือไอคิวกับพี่จาไปหายไปแล้วสองอ่ะที่ไปฟรีอ่ะ
เมื่อวานในมุมที่ผมเห็นอ่ะที่ผมเล่นปืนข้างหลังคือเขาล้วง
โง่ไอ้เหี้ยคิวอะเมื่อวานไม่อยากด่าหรอก
กันไม่ได้พี่
แย่งกันเล่นอะไรประมาณนั้นพี่
เอาศพออกไม่ไม่คือตอนแรกเราคืนแล้วเว้ยพี่แล้วมันก็ไปรีหลังไฟหลังมาแล้วก็มันก็มาคืนเราเลย
แล้วต้องไปออกเมื่อวานมันมีปืนคุมตัวชุบด้วยข้างหลังอ่ะปืนมันเล่นแบบยิง
เขาอุ้มกักเลยเนี่ย
เมื่อวานปืนยิงข้างหลังไอ้คนชุบมันปิดไม่ได้
ว่าอีกอย่างหนึ่งเลยนะเราต้องคอกันดังๆหน่อยเว้ยเฮียมันเบาเกินเงียบเงียบเลยด้วยซ้ำอ่ะเมื่อวาน
เฮียโดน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 เสียงเด็กกบไปสัตว์กูงงเลย
เออมึงมึงมึงอายบ้างป่ะโดนเด็กด่า
ไม่ไม่ใครใครไม่ได้ใช้บอลล่างรถไปยากูขอ
ไม่มันมันมันกดเอ็นได้ไอ้
มันมันมันไม่กว้างขนาดนั้นไงพี่
กว้างกว้าง
วงวงกว้างกว้างกับวงอีกนะเวลา
คิดว่าคนเพื่อนที่ตายเขาจะอยู่เต็มวง
เมื่อวานกูโดนอุ้มไปไม่มีใครอุ้มกูกลับมาเลยไอ้หัวเขียวใครวะแม่ง
กูไงหัวเขียว
ตรงไม่ได้ไม่ใช่มึง
มันมีสองเขียว
ไปเนี่ยเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่
กูฟังกูนะเมื่อวานที่เราไฟแพ้ไฟท้ายอ่ะเล่นเล่นคนละทีเว้ยเหี้ยข้างล่างข้างบนปะ
ลง ลงไปเสิร์ฟเขาอะ
ไอปีเตอร์หัวเขียว
กูกูไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ข้างบนอ่ะเยอะข้างล่างอ่ะน้อยแต่ตีตีมันก็เลียนอยู่ข้างล่างอ่ะเราไม่ดันเข้าไปเลยเหี้ยอยู่ข้างบนเยอะ
ไม่เราเรามีเวลาคุกด้วยไอ้ตรงไฟนั่นอ่ะเรามีเวลาคุกหกคนคือเมื่อก่อนพี่ชับจะถามว่าใครมีเวลาคุกไหมรอเวลาคุกไหมอันนี้น่าจะเป็นไฟกระทันหันเลยไม่ถามเวลาคุกกัน
ข้างล่างโดนจนหมด
ฮะหน้าคุกหน้าคุกไฟแรกอะนะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้ไฟที่สองนี่ไฟ
ข้างล่างอ่ะข้างล่างกับบนอ่ะ
ล่างกับบน
ใช่ใช่ล่างกับบนอ่ะล่างกับบนอ่ะกูจำได้เลยกระโดดลงไปข้างล่างอ่ะ ไอ้เฮียมึง
กระโดดลงไปไม่กี่คนพี่
สงสัยจะชอบข้างล่างพี่ก็ชอบข้างล่างเหมือนกัน
ค่อยๆกระโดดลงไปกันไปนั่น
อ่ะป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 ะ มาตกลงมาละ
เอาเอาเหมือนเดิมไหมพี่แผนเดิมไหมแก้ไหม
มา
ไหวไหวไหวแก้แก้ไหวไหวเล่นปกติเลยไอ้เฮียไม่ต้องอุ้มหนีเฮียอุ้มมาคาตีนแล้วก็เล่นไป
ไม่ไม่เอาสบอกใช่ไหมได้
ไอคิวขอไปตายโง่นะวันนี้น้องชายนี่ไหนวะ คิว เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ขยับรถดิ
พี่จามีเบอร์ลุงไก่ไหม